ส่วนมาดูผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีของวันศุกร์นะครับวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ไต้หวันเกาหลีจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับของ 2 รอบนะครับ ของไต้หวันกับเกาหลีเหมือนเดิมครับไต้หวันถูกคือหยุดนะครับไต้หวันไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่เกาหลีนะครับ เลขวันศุกร์นะครับคือเลข 97 นะครับขึ้นลง 24 ตัวคือ 97 บวก 24 ได้ 21 นะครับ ลง 24 ตัว 97 ลบ 24 ได้ 73 นะครับจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมครับตอนท่านกดในเว็บจริงตัดทิ้งตัว 2 ตัวหรือจะไม่ตัดก็ได้นะครับตามแต่สะดวกตัดก็ได้นะครับแต่อย่าตัดตัวได้ถูกออกนะครับ ก็ถูกไต้หวันนะครับไต้หวันปิด2ตัวล่าง 18 นะครับอันนี้ก็ถูก ติดกันมาหลายวันแล้วนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะถ้าไม่ถูกไต้หวันก็มาถูกเกาหลีนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าที่ถามถ้าจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันปีละ600 บาทครับส่วนใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงให้หลักๆคือจันทร์กลางคารครับโอเคผมขอจบคลิป